ดูดิ อะไรติดเต็มขาเลย โอ้โห ก็สวัสดีวันสงกรานต์กันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันเดี๋ยวไปดูกันครับตามอีกแล้ว แต่ละที่ที่มา นี่ทุกคน เราจะไป ลาลุกันนี่อีกสามร้อยเมตร แกรนด์แคนยอนโคราชเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเออทางลื่นนะเนี่ย ถ้าขับรถวิบากน่าจะสนุกนะแบบนี้ เชี่ย ใช่ปะเนี่ย เหมือนวิ่งอยู่บนทรายอ่ะ โอ้ ทางดีๆมีทำไมไม่ไปอ่ะ อุ้ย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  เกือบล้ม เฮ้ยในแมปก็ถึงแล้วนี่ อยู่ไหนอ่ะ เอาดีๆ โอ้ย โอ้ย เชี่ยซ้ายหรือขวาวะ ขวาแหละ เออติดหลุม โอ้ ดูดิ อะไรติดเต็มขาเลย โอ้โห มาหมดแล้วไป เลยอีกแล้วเหรอ อ๋อนี่ไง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  ทุกคนเราถึงแล้ว เราก็ขับเลยไปนู่นเลย โห นี่ครับทุกคน แกรนด์แคนยอน โคราช เฮ้ย เอาซะเหนื่อยเลย ไปทุกคน กลับกันดีกว่า เออ เออ